อย่างนี้เลยเหรอ ตัดเลยมั้ง16แล้วนี่ตัดเลย
ตัดเลยค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หนาวกันใช่ไหมล่ะหนาวกันใช่ไหม
หนาว
หนาวนะวันนี้ฮูดออกเกือบ30ลูกแล้วเนี่ยอุ้ยเกินดิส่งด่วนอีก40กว่าลูกอะว้าว
เอาขึ้นรถมาตั้งแต่กี่ลูกแล้ว
บอกแล้ว หนาวนะจ๊ะนะจ๊ะ
จ้าจ้า หนาวไม่ต้องรอให้ใครกอดเสื้อไปใส่
<laughs> ใครไม่มีคนกอดเอาเสื้อกันหนาวไปใส่นะพี่เด้อ
พี่ว่าแบบนี้เหรอวะ
ฮะ ป้ายนกแก้วค่ะ ไลท์ไหมพรมไหมพรมเมืองไหมพรมเราเหลืออะไรบ้างวะ ไหมพรมแบบไหนอะลูกค้า รีวิวบ่อยมากเลยนะจริงๆเอาจริงๆไหมพรมรีวิวบ่อยจนแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยได้รีวิวไง
เอานี่อีกเส้นหนึ่งแล้วเนี่ย
ดูรีวิวเก่าได้ไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้ในโกดังอะคาร์ดิแกนเหลืออยู่แค่3ลูกอะตอนเนี้ย <laughs> เลยไม่รู้จะไลฟ์ยังไงนะคะ มีเหลือแค่3ลูกอะ มา อุ้ยป้ายนกแก้วค่ะป้ายนี้เพชรบูรณ์หนาวเห็นไหมล่ะคุณพี่เหนือยิ่งหนาว
หนาวลูกค้าสั่งฮูดเต็ม
โอ้ วันนี้ฮูดออกเยอะมาก นะคะบอกแล้วว่ามันจะหนาว จริงๆถ้ามีเก็บไว้ขายลูกค้าได้นี่เลิศเลิศ นะจ๊ะ
แอบเฉย
โอ้โหโอ้โหเอาไป ใครเอาลูกนี้ก็จัดได้เลย 3,500 บาทส่งฟรีไป
แม่ open the live
ๆอ๋อ
ว้าว NY NY ป้ายนกแก้วนะจ๊ะอันนี้ ป้ายนกแก้วก็ไม่ต้องพูดเยอะถึงแบบความแบบ สะอาดของเขาเด้อ อันเดอร์ค่ะดูผ้านะคะเนื้อผ้า ดีเลิศประเสริฐสี
ป้ายอะไรวะเนี่ย
Paris Paris เป็นคน Paris <laughs> ซิปสวมรวมเหมือนเดิมนะคะงานสะอาดเหมือนเดิมเลยอู้ดูใหม่ไหมล่ะเอาดิ
ดูใกล้ๆ
ใครจะรับรีบสั่งมาเลยใกล้ไปมันไม่โฟกัส
เอาเลย สาให้ดูใกล้ๆ โด
เสื้อถุงหม้อ
กำลังหนาวนะคะเนี่ยเนื้อผ้าใหม่ๆขายดีมากวันนี้ขายดีมากเลย ใครยังไม่ได้สั่งนะคะใครยังไม่ได้สั่งรีบเลย
มาถึงก็อุ้มกันเลย
ไม่รู้ว่าจะหนาวไปถึงเมื่อไหร่นะพี่นะมีของไว้ขายอุ่นใจนะ โอ้ย
เลยจิบๆเลย
ใหม่ดีอ่ะ
กิบกิบ
ผ้าดีด้วยนะคะ โอ้โห โอ้โห14องศาเลยเหรอคุณพี่เมื่อเช้ากรุงเทพ18องศาเซลเซียส ดู นะคะเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อหนาวตั้งแต่เช้าแล้วพี่หนูยังไม่ได้ถอดเลยอันนี้แก๊ปค่ะ
แก๊ป
อากาศเย็นสบายนะคะกรุงเทพอ่ะเย็นแบบสบายสบายแต่ต่างจังหวัดคิดว่าน่าจะหนาวนะคะแล้วยิ่งภาคเหนือ
เชียงใหม่หนาวมาก
ภาคเหนือกรมอุตุเขาเตือนเลยว่าหนาวมากนะคะ ใครอยู่ภาคเหนือรีบสั่งเลยนะ
ลูกค้าเชียงใหม่สั่งเยอะแล้วนะ
วันนี้แบบส่งเยอะมากนะคะ เฉพาะสเวตเตอร์เนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ควรแตะน้ำนะ งดน้ำกันใช่ไหมอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
ปาดบุรีรัมย์10องศา
เพราะฉะนั้นอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกันน้ำนะบอก
พี่ บำรุง14องศาใช่ป่ะเพชรบูรณ์ใช่ป่ะ พี่อันนี้พี่อะไรนิชลีบุรีรัมย์ 10 องศา
ไม่เอาอะ
พี่เร็วๆหนาวสั่งเสื้อกันหนาวไปขายกันเร็ว ดู สวยไหม อันนี้อะไรไนกี้ ปาดหนาวถึงกุมภาอ่ะเห็นไหมเนี่ยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารหรอกนะลูกค้าเอาแบบได้ยินมาแว่วๆ <laughs> รอช้าอยู่ใยหนาวไปจนถึงกุมภารีบมาสั่ง รีบสั่งเสื้อกันหนาวไปขายกันเลยนะคะพี่ๆอย่างน้อยก็ขายได้ถึงกุมภาอย่างที่พี่ว่านั่นแหละนะคะ
NY
ถอยแม่ติแม่
I love New York อย่างน้อยก็ได้จนถึงกุมภาแหละพี่
อ๋อเบรก แชมเปี้ยน
เห็นไหมมันมีแบรนด์ด้วย โอ้โห <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มันทำไมมันไปเรื่อยเลย กาฬสินธุ์8องศาแล้วล่าสุด นะคะอยู่ที่กาฬสินธุ์8องศาโอ้โหอันนี้หนักสุดโกหกพี่โจ๊ก พี่โจ๊กโกหกแล้ว0องศาเนี่ยโกหกแล้ว
อาบน้ำกี่วันได้อาบน้ำกี่วันดีกว่าพี่โจ๊ก
พี่โจ๊ก0 องศาพี่โจ๊กยังมีชีวิตอยู่ไหมนี่
ได้อาบน้ำบ้างป่ะนี่พี่โจ๊กนี่0 องศานี่
วันนี้ส่งของแล้วค่ะลูกค้ารอบวันนี้จัดส่งไปเรียบร้อยแล้วถ้าลูกค้าสั่งสินค้าหลังจากที่ ลดออกไปแล้วก็จะได้รอบส่งพรุ่งนี้นะคะ สั่งได้เลยใครเอาลูกนี้ 3,500 บาทไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะส่งให้ได้ทุกตัวตามที่เห็นใครไม่ชอบลุ้นกระสอบใหม่นะคะ แต่ถ้าใครชอบลุ้นอยากลุ้นอยากเปิดเองเอาไปลุ้นเองได้ 3,500 บาทค่าขนส่งจ่ายปลายทางได้เลยค่ะ
พี่โจ๊กโกหกอะไร
พี่โจ๊กบอก0องศาเลย
พี่โจ๊กไปนั่งเล่นในตู้เย็นเปล่า
โจ๊กเนี่ย พี่โจ๊กนี่หนักเลยหนักแล้วเนี่ย
ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ พี่โจ๊กจะบอกเลยว่าเรามีกางเกงยีนคานำเบอร์1มา ฮ่าฮ่าฮ่าป้ายขาวเล็กก็มา อุ้ย ฉันได้ของเยอะมากรอบนี้นะคะ skinny ก็มา มาพร้อม skinny นะคะ
ใครรอยีนชายเบอร์1ปูเสือรอแชมเปี้ยน เนี่ยใครจะรับพิมพ์รับรีวิวมา เดี๋ยวส่งให้ฟรีไปเลย อะไรอะ รีบอกจ้าตัวนี้รีบอกค่ะ อะไรไง
โอ้โห
ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะ อาดิดาสค่ะโอ้มารัวๆเลยนะคะพวกนี้ทำราคาได้ดูเนื้อผ้าก่อนนะคะ ลาสเวกัสเป็น
อ๋อ
ลาสเวกัสนะคะเป็นเสื้อขอบตัวนี้เป็นพิงค์น่ารักมากนะคะ แจนสปอร์ต
ทำไมมันหนาวอย่างนี้ ตั้งแต่อาบน้ำ2-3 วัน
พี่โจ๊กไปยังวะ
ใครไม่อาบน้ำยกมือขึ้น
พี่โจ๊กไปยัง
เอาอยู่สองข้างแล้วเนี่ย
โอ๊ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เยอะเหรอเนี่ย จำไม่ได้เลย
โอ้
วิมัดย้อมสวยจังเลย
ดูตัวนี้สก่อน
โอ้โห คุณพระ โยโย่โยโย่เอามือวางเอากีบเอากีบเอากีบไม่ใช่มือไม่ใช่นิ้วมือนะกีบโอ้โห
ดู
big logo มีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะช่วงนี้แค่จัดโปรลงราคาให้นะคะเหลือ 3,500 บาทนะ ช่วยพี่ๆนะคะช่วงนี้รู้ว่าโควิดแบบทำพิษทุกคนนะคะเราก็ได้แต่ลดราคาให้ลูกค้านะคะ ลดไปเลยเหลือ 3,500 บาทไม่พอนะคะซื้อ2ลูกลดอีก300 บาท เป็นไงล่ะ
เปียกวะ นะตูดเปียก
เอาจริงเหรอ ไปก่อนไหม
เปียกมากเลย
ไปก่อนไปก่อนไป
เนี่ยพี่ ผู้ชายผู้หญิง มือหรืออะไรเนี่ยมือหรืออะไรล่ะมือไง
ยังไง
ไม่ใช่กีบหมูไ
จะอะไร
กีบ
ม่ใช่นะ
ป้ายโลกยังมีของไหมหมดจ้ะพี่เกศสีนีเหลือป้ายแพะนะคะ
หมด โซเอา ฟ้าไงฟ้าลูกนึงอะ
ป้ายฟ้าเหลือลูกหนึ่งฟ้าแค่ก็จัดให้ 2,500 นะคะเซตเตอร์คอกลมไม่พอรีวิวจ้ะสั่งได้เลยนะคะ
โอ้ยเหลือ4 ลูกดูไหม
เหลือกี่ลูก เหลือ4ลูกสุดท้ายสเวตเตอร์ไม่มีหมวกนะคะพี่พิมพ์ตะวัน เหลือ4กระสอบสุดท้ายนะคะแบบไม่มีหมวกนะตอนนี้
4 หรือ 3ก็ไม่รู้นะ
3 4แล้วกันอะ ใครโอนเร็วก็ให้คนนั้นก่อนนะคะสเวตเตอร์ตอนนี้ 2,500 จะเหลือป้าย Adidas ค่ะตอนนี้เหลือป้ายแพะนะคะแล้วก็ป้ายขาว 2,900 นะคะ กำลังตู้ลงแล้วแหละแต่กำลังจะเข้ามานะคะพี่เอออกได้เลย
ฮะ ทำไมนะ เอามันเป็นคอกลม
ป้ายโลก
กี่ลูกอะ พรุ่งนี้พี่เอามา เปิด สองเท่าไหร่ดี25แม่งเลย
วะวันนี้วะ
ขายมั่วซั่วไปหมด เหมือนแบบที่สั่งไป
Love love
ใช่ใช่คุณพี่ได้ป้ายโลกเนี่ยพี่นัทชุดาได้ป้ายโลกไปพอโอนมาแล้วส่งแล้วด้วย ส่งแล้วด้วย มึงมันมีสเวตเตอร์คอกลมอ่ะป้ายโลกอ่ะกี่บาทอ่ะ
อันเดอร์
เดี๋ยว มันมีสเวตเตอร์คอกลมป้ายใหม่มาแหละ ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวเปิดให้อ่ะเดี๋ยวเปิดคลิปต่อไปให้มีไม่เยอะนะคะยังไม่ได้เปิด
ต่อไปเดี๋ยวพี่ขอตัดนะ
อุ้ยช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ มีใครจะเอาลูกนี้ไหมโอ้โหดูดิ มันลงไปเรื่อยเลยอะ
เมื่อกี้เดี๋ยวน้องเฟรนี่มันเอาอีกเหรอ
มันลงไปเรื่อยเลยนะพี่วราพรเชียงราย7องศาล่าสุดต่ำสุดที่7องศามีใครให้ต่ำกว่านี้ไหมคะ
ต้องไปนั่งในตู้เย็นนะถึงจะ
มีใครให้ต่ำกว่า7องศาอีกไหมพี่บอกเลยหนาวเหน็บกันจริงๆนะคะ
มาอีกแล้วจ้ะขอบอาดิดาสดอก
อู้อาดิดาสดอกเป็นเสื้อขอบไม่มีใครเอาจริงเหรอเนี่ยเลิศขนาดนี้
ปักนะงานปักนะนี่
3,500 นะเนี่ย ดูดิน่ารักมากเลย
เฮ้ยถ้าไม่เอาจะ F แล้วนะกี่ตัวเหรอคะ80 ถึง 100 ตัวบวกลบนะคะ ถ้าไม่มีใครเอาฉันจะเอาเองนะรับ
ฉันจะเอาเสื้อครอปตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
เพราะฉันอยากได้เสื้อครอบรับได้ค่ะพี่ริกส่งฟรีพี่ทัศนีไม่ทัน
เฮอเล่
โอ้โหเล่นเนี่ยพอรับก็รับพร้อมกันน่ะพี่ทัศนีกระสอบใหม่ไปเลย
ไม่ เน็ตช้าไงบางทีเน็ตเขาช้า
เน็ตช้า
มันไม่ค่อยเด้ง
จริงๆถ้าเป็นเราจะรับตั้งแต่ The North Face Big Logo เมื่อกี้ละโคตรใหญ่มีฝนปล่อยๆด้วยเนี่ยหนาวแน่นอน
มีลูกเห็บหรือเปล่าเนี่ยดูยัง
ลูกเห็บเหรอ
มีลูกเห็บตกด้วยเปล่า
ไม่รู้มีเห็บหรือเปล่านะคะแต่มุกมีเห็บ แต่มุกอะมีอยู่นะเห็บอะ
เห็บอะมี
โอ้ยอย่างสวยอะตอนนี้โคตรเท่อะโอ้โห เร็ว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 ใครอยากรวยนะคะ
อเมริกันช็อปเปอร์ ไม่รู้จักหรอกเว้ย
ใครอยากรวยสั่งเลยขายก่อนรวยก่อนรอไม่ได้นะคะใครมัวแต่รอนะบอกเลยก็ได้แค่รอนะคะคนอื่นเขาแบบกำไรถึงดาวอังคารนะเขาสวนกระแสโควิดอะซื้อของโกดังสาย2นี่ขายดีมากนะคะ จ้าพี่ทัศนีก็สอบใหม่นะทักแชทเลยนะคะโคตรใหม่ค่ะตัวนี้เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมากนะคะเกรดนี้
บอกเลยรอดอ้าว ขายดีวันนี้ ส่งสเวตเตอร์ เยอะจริงๆนะคะใครได้เนี่ย คุณพี่ทัศนี พี่ทัศนีไม่ใช่เหรอพี่อ๋อโอเค คุณ เน็ตมันทีมันช้าอ่ะ capture ใครจะทักใครจะสั่ง ทักแชทนะคะ เดี๋ยวต่อไปเปิดคอกลมอันนี้คอกลมป้ายนี้ยังไม่เคยเปิดของมายังไม่เคยเปิดมีน้อยใครจะเอาสั่งเลยป้ายเดียวกับไอ้ฮูดเมื่อเช้า เป็นป้ายเดียวกับฮูดที่เปิดเมื่อเช้าใครจะรอดูแป๊บเดียว2 นาทีเจอกันขอบคุณมากค่ะ